บ่ายวันหนึ่งฝ่ายสามีเลิกงานกลับบ้านร้อนจนเหงื่อโชกเปิดตู้เย็นพบแตงโมแช่เย็นอยู่ครึ่งซีก ดีใจรีบคว้าออกมาแทะกินจนเรียบ ครู่ต่อมาภรรยาก็กลับมาถึงเข้าบ้านมาก็บ่นกระหายน้ำร้อนมากเธอเปิดตู้เย็นและชะงักสามีบอกเธอว่าแตงโมซีกนั้นผมกินไปแล้วสีหน้าเธอไม่พอใจรีบเอาแก้วไปรินน้ำหยิบกระติกขึ้นมาก็พบว่าในกระติกแห้งสนิทเธอพูดขึ้นทันทีว่า เธอกลับมาก่อนทำไมไม่กรอกน้ำใส่ตู้เย็นไว้บ้าง มัวทำอะไรอยู่ ฝ่ายสามีโกรธและพูดขึ้นว่าแล้วทำไมอะไรอะไรก็ต้องให้ผมทำ ทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะยอมคืนดีกัน วันเสาร์สามีกลับบ้านพ่อแม่โดยภรรยาไม่ได้ไปด้วย พ่อแม่เห็นมาคนเดียวจึงถามขึ้นว่า ทำไมไม่เห็นเมียมาด้วย ลูกชายจึงเล่าเรื่องที่โกรธกันให้ฟัง แม่ฟังแล้วตำหนิว่าทำอะไรไม่ควรห่วงแต่ตัวเอง ควรใส่ใจคนอื่นบ้างลูกชายไม่เห็นด้วย แค่กินแตงโมไปครึ่งซีกจะอะไรนักหนา พ่อหัวเราะและพูดขึ้นว่าแกไม่ต้องแก้ตัว พรุ่งนี้วันอาทิตย์พากันมากินข้าวที่นี่ รุ่งขึ้นเขาพาครอบครัวมาหาพ่อแม่ พอเข้าบ้านพ่อก็ให้ลูกชายไปซื้อน้ำส้มสายชู พอกลับมาพ่อบอกให้ลูกสะใภ้พาหลานออกไปข้างนอกก่อน แล้วพ่อก็เอาแตงโมครึ่งซีกมาให้ลูกชายแกร้อนซะเหงื่อโชกเลย กินแตงโมดับกระหายหน่อยเถอะ พ่อพูดขึ้นแตงโมซีกนั้นใหญ่ทีเดียว น่าจะหนักราวกิโลสองกิโลได้ พ่อส่งช้อนให้คันหนึ่งกินไม่หมดก็เหลือไว้ให้เมียแกกินบ้างพ่อพูดขึ้น เขาหยิบช้อนแล้วตักกินอย่างอร็ดอร่อย กินไม่ถึงครึ่งก็อิ่มหลังกินอาหารเที่ยงพ่อเอาแตงโมสองซีกออกมาวางไว้บนโต๊ะแล้วถามลูกชายว่า แกดูทีสิว่ามันต่างกันตรงไหน เขางงและดูอย่างละเอียดซีกหนึ่งเป็นซีกที่เขากินอีกซีกก็ถูกกินไปด้วย ดูอยู่ครู่ใหญ่ก็ไม่เห็นว่ามันต่างกันอย่างไร จึงส่ายหัว พ่อชี้ให้ดูแตงโมแล้วอธิบายว่าซีกนี้แกกินอีกซีกเมียแกกิน พ่อบอกแกทั้งสองว่าถ้ากินไม่หมดให้เหลือไว้ดูสิว่าเมียแกใช้ช้อนกินยังไงเธอเริ่มตักจากตรงกลาง กินไปถึงขอบครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งไม่ถูกแตะต้องแล้วดูของแกแกควักกินเนื้อตรงกลางจนหมด เหลือขอบไว้ให้คนอื่นใครบ้างที่ไม่รู้ว่าเนื้อแตงโมหวานตรงกลางจากเรื่องเล็กๆเรื่องนี้ก็เห็นได้ว่าเมียแกมีน้ำใจกว่าแกมากลูกชายหน้าแดงทันทีพ่อพูดอย่างมีความหมายว่าคนสองคนอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตจะมีเรื่องสำคัญอะไรนักความรักความใส่ใจระหว่างผัวเมียอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ในน้ำมันหยดเดียวข้าวช้อนเดียวแกงทัพพีเดียวคราวก่อนแกโกรธกันเรื่องกินแตงโม แล้วยังมีข้ออ้างมากมายทั้งที่เป็นฝ่ายผิด ถ้าเมียแกเป็นฝ่ายกลับถึงบ้านก่อน รับรองว่าเธอจะต้องเก็บไว้ให้แกครึ่งหนึ่ง อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็กที่ไม่สำคัญ แต่มันสะท้อนให้เห็นหัวใจคน แตงโมชิ้นเดียวนี่แหละ ให้ความรู้ในการใช้ชีวิตประจำวัน หัวใจคนต่อให้เย็นชาแค่ไหน ค่อยๆให้ความอบอุ่นมันก็จะร้อนขึ้นสักวัน หัวใจที่ต่อให้ร้อนเท่าไหร่ สาดน้ำเย็นใส่ทีละช้อน สักวันก็จะทำให้เย็นลงโดยสมบูรณ์ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ แอดณัฐชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ